การเพิ่มผลผลิตข้าวด้วยการให้ปุ๋ยทางใบ ข้าวเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหาร ครบวงจรตั้งแต่ก่อนปลูกระยะปลูกการแตกกอข้าวตั้งท้องไปจนถึงระยะออกรวง ข้าวต้องการธาตุอาหารในปริมาณที่เหมาะสม และการให้ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตและการเพิ่มผลผลิตของข้าว ดังนั้นจึงแนะนำปุ๋ยฉีดพ่นทางใบให้กับข้าวนะคะ โดยปุ๋ยฉีดพ่นทางใบวันนี้จะมาแนะนำธาตุอาหารหลักๆที่ข้าวต้องการให้ฟังอยู่ ธาตุไนโตรเจนข้าวต้องการในช่วงแรกมีปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธาตุไนโตรเจนจะช่วยในเรื่องของความเขียวการสร้างใบสร้างการแตกกอให้กับข้าวนะคะ อันนี้ใช้ในช่วงแรกระยะแตกกอ และธาตุที่สองที่มีความจำเป็นคือธาตุฟอสฟอรัสหรือที่เราเรียกว่าตัว พี ธาตุฟอสฟอรัสตัวนี้มีความจำเป็นในเรื่องของการกระตุ้นระบบรากทำให้รากแก้วของข้าวสามารถหากินธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้น และเมื่อระบบรากดีก็จะส่งผลให้ดูดธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบได้ดียิ่งขึ้น ธาตุที่สามที่มีความจำเป็นก็คือธาตุโพแทสเซียม ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการสร้างแป้งและน้ำตาล ซึ่งมันก็คือเกี่ยวข้องกับการสร้างเมล็ดและก็ทำให้รวงข้าวเต่งตึงนั่นเองนะคะ ส่วนสองธาตุที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็คือเป็นธาตุเสริมธาตุรองนะคะ ก็คือตัวที่หนึ่งก็คือตัวแมกนีเซียม แมกนีเซียมมีความจำเป็นมากนะคะสำหรับโดยเฉพาะพืชหมุนเร็วอย่างข้าว เพราะแมกนีเซียมมีความสำคัญก็คือกระตุ้นให้พืชสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นก็คือสามารถที่จะทำให้ใบข้าวมีความเขียว และที่สำคัญคือตัวนี้จะเป็นตัวนำธาตุฟอสฟอรัสขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบนั่นเอง หากในที่ดินของเราหรือข้าวขาดธาตุฟอสฟอรัส ต่อให้เราเติมธาตุฟอสฟอรัสไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พืชจะไม่สามารถดูดธาตุฟอสฟอรัสนี้ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบของตัวเองได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้พ่นตัวแมกนีเซียมไปด้วย อีกธาตุตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือตัวซิงค์หรือสังกะสี ซึ่งตัวซิงค์นี้นะคะ ช่วยให้พืชดูดช่วยให้ข้าวดูดธาตุอาหารหลักๆได้สองตัวก็คือธาตุไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ปกติถ้าที่ดินของเราขาดธาตุสังกะสีตัวนี้ ต้นข้าวจะไม่สามารถดูดไนโตรเจนไปใช้หล่อเลี้ยงลำต้นและทำให้ข้าวแตกกอได้ดี จะไม่สามารถดูดฟอสฟอรัสไปเลี้ยงลำต้นข้าวได้ ดังนั้นสองตัวนี้นะคะธาตุสังกะสีกับแมกนีเซียมจึงมีความจำเป็นที่ใช้ร่วมกับธาตุหลัก หลักก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็ตัวนี้เสริมลงไปการฉีดพ่นทางใบ ทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักรองเสริมต่างๆเนี่ยมีครบจบที่เดียวเลยคือในปุ๋ย เอฟ เค หนึ่ง ซึ่งปุ๋ย เอฟ เค หนึ่ง ใช้ในข้าวระยะตั้ง อ่า โทษทีค่ะ ใช้ในข้าวระยะแตกกอไปจนถึงก่อนตั้งท้อง ซึ่งตัว เอฟ เค หนึ่ง ประกอบไปด้วยธาตุ N ไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ P ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ข้าวแข็งแรงใบเขียวโตเร็ว และก็แตกกอได้ดีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าใน เอฟ เค หนึ่ง ดึงออกมาในหนึ่งกล่องจะประกอบไปด้วยสองซองนี้นะคะ อ๋อ ขอโทษที อ่ะ ประกอบไปด้วยสองซองนี้ก็คือตัวบัวแก้ว ตัวนี้จะเป็นปุ๋ย เอ็น พี เค และตัวนี้คือปุ๋ยที่มีธาตุแมกนีเซียมและซิงค์อย่างที่ปริมบอกไว้นะคะ ซึ่งหากผสมสองตัวนี้ไปพร้อมกัน โดยเฉพาะธาตุธาตุหลักรองที่มีอยู่ในตัว เอฟ วัน ตัวนี้นะคะ หากข้าวขาดธาตุรองสองตัวนี้ต้นข้าวจะแคะแก่นและลำต้นหักง่าย ดังนั้นเวลาสังเกตถ้าเราปลูกข้าวไปแล้ว โดนลมมาแป๊บเดียวโค่น หรือบางทีการแตกกอเนี่ยกอไม่ใหญ่ได้หลายกอก็จริงแต่ลีบ ก็คือกอลีบเรียว และก็ไม่ทนต่อโรคและแมลงนั่นเป็นเพราะเป็นเพราะว่าเราให้ธาตุอาหารไม่ครบทั้งธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และก็สังกะสี ดังนั้นในระยะแรกของข้าวฉีดพ่น เอฟ เค หนึ่ง กล่องนี้กล่องเดียวเอาอยู่นะคะ มีคนเคยแย้งปริมว่าโอ้ยถ้าใช้ปุ๋ยไปแล้วมันข้าวทำไมงามงามแต่ว่าไม่เมล็ดไม่ไม่ดกเลย แล้วก็ไม่หนักเลยเบามากเลยเมล็ดลีบเมล็ดลายนั่นเป็นเพราะว่าเกษตรกรใช้ปุ๋ยไม่ถูกช่วง ช่วงที่ข้าวตั้งท้องไปจนถึงข้าวระยะเป็นน้ำนมก่อนที่ข้าวจะแก่จะต้องให้ปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมสูง วันนี้แนะนำตัว เอฟ เค สาม อาร์ เอฟ เค สาม อาร์ ตัวนี้เน้นให้ธาตุโพแทสเซียมสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือตัว ตัวนี้นะคะ ซึ่งปุ๋ยตัวนี้จะเหมาะสำหรับตั้งแต่ข้าวตั้งท้องเป็นต้นไปสามารถฉีดพ่นได้เลยให้ไนโตรเจนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงให้ใบยังมีความเขียวอยู่ ตัว P สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ช่วยกระตุ้นระบบรากและโครงสร้างการลำเลียงน้ำตาลขึ้นสู่การสร้างเมล็ด ที่สำคัญคือตัวโพแทสเซียมมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันตัว เอฟ เค สาม อาร์ ก็มีตัว เอฟ วัน ตัวนี้อยู่ด้วยเช่นกัน คือมีแมกนีเซียมและสังกะสีให้ด้วย ดังนั้นหากจะปลูกข้าวและให้ผลผลิตดีนะคะ แนะนำใช้ปุ๋ยให้ถูกช่วง เอฟ เค หนึ่ง ใช้เร่งต้นเร่งการแตกก่อ เอฟ เค สาม อาร์ ช่วยในเรื่องของสร้างแป้งและน้ำตาลทำให้รวงยาวและเมล็ดเต็ม สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้เลยค่ะ